Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสโกชาแนล วันนี้กิน ปลาหมึกนึ่ง ปลาหมึกไข่ นึ่งนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มตำเอง น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเยอะนะ มันล้นเลย มีมะระด้วยนะวันนี้ไม่รู้จะเข้ากันไหมอ่ะ แต่ว่า คว้านไส้ออกแล้ว กินผักไม่เก่งนะ มีผักสลัด ผักขึ้นช่ายนะ ก็เป็นแบบ กินแบบบ้านๆตามสไตล์ของเรานี่แหละ ปลาหมึกไข่ก็คือแบบซื้อมาที่ตลาดนะ ไข่เต็มท้องอ่ะที่รู้อ่ะ นี่ ดู ไข่อยู่ในนี้เนี่ย ปุ๊บปั๊บนี่ โห ไข่ปิ้นเลยนี่ เห็นไหม นี่ ใช้มือกินแบบนี่อะไรมา กินด้วยกัน ถึงอยากให้เห็นไข่ไง ไข่ปลาหมึก นี่ เห็นปะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ไข่ปลาหมึก ยั่วๆนะ โอ้ มันจะไหลออกละ อืม โห ฟินจัง เดี๋ยวนะ ชิ้นนี้ก่อน จัดฉากใกล้ๆก่อน จะได้ยั่วๆทุกคนเลย นี่ ซีฟู้ดตำเองนะครับ อือหือ ผัก ปลาหมึกไข่ตัวใหญ่นะ อืม อร่อยอะครับ แต่แบบว่า คนจัดฟันอะกินอะไรยาก อือหือ มันๆนะครับ อือหือ อืม ก้านมันหอมมากอะ ไม่ได้ทำคลิปกินหลายวันนะ เดินทางไปต่างจังหวัดเพิ่งมาถึง อืม ไข่ อือหือ ฟินตรงไข่เนี่ยแหละ อันนี้เอาออกครับกินไม่ได้ มาละ อือหือ กินเหมือนแม่ขมอะนะ เก็บอาการ เต็มปากเต็มคำเนี่ย ตัวใหญ่อะปลาหมึกไข่ ช่วงนี้ไม่ได้กินคลิปส้มตำอะไรเลยนะ งดปลาร้าก่อน แพ้ปลาร้ากินปลาร้า ปลาร้าขวดอะเยอะเกิน ไม่ต้องบอกยี่ห้อแต่หนิงแพ้ไง ไข่ติด ตัวหนึ่งจะหมดแล้วนะเหลือหนวดหนวด ทำความสะอาดเรียบร้อยเลย ที่ร้านประจำเขาทำให้ ชอบกินครับ ชอบกินปลาหมึกไข่แล้วก็ อาหารซีฟู้ดอ่ะ มะระขมมากนะเก็บอาการจริงๆเลยเนี่ย <laughs> ซื้อมาตะกร้าหนึ่งมีประมาณสิบกว่าลูกอะแต่หนิงผ่าผ่าแค่สามลูกกินไม่เก่งหนิงซื้อของจน เป็นลูกค้าประจำอะนะ เหลือหนวดก็จะหมดไปหนึ่งตัวหนิงเป็นคนที่ว่า กินได้แบบพอสมควรนะไม่มาก ผักโคตรกรอบอ่ะ มากินด้วยกันนะครับ หนิงกินไม่หมดหรอก ตัวหนึ่งนี่หนิงก็แทบเจาะแล้วจริง ต้องมากินยั่วๆ พอหายอยากอ่ะ สำลักเลย <coughs> I love you ก้านผักขึ้นช่ายอะครับมันหอมมากเลย สองตัว หนวดมันก็กึดๆดีนะแต่ว่า แค่วแค่ว แค่มันเคี้ยวไม่สะดวกอ่ะอืม ผักสลัดแม่งโคตรกรอบเลยอืมกรอบสดด้วย อ๋อ ตัวหนึ่งหนิงแบบโห แทบจอดแล้วอะแต่หนิงอยากกินไข่อีกอะ ขอไข่ไข่ ไข่นะเพื่อนๆ ไข่หมึก กินด้วยกันนะหนิงขับรถไป ต่างจังหวัดนะครับ หลายวัน ไปพักผ่อนอยู่บ้านโอ้ยขี้มูกย้อย อยู่สองวันน่ะ กลับมา เนี่ยครับ ไข่ปลาหมึกนะมือหนิงเลอะหน่อย โหย อะไรจะขนาดนี้เนี่ยหนิงกินไข่คือหนิงพอเลย โอ้ขี้มูกหนิงย้อยว่ะโทษนะ <laughs> มันย้อยจริงไงน้ำจิ้มมันแซ่บมาก โอ้ my god นะสำหรับเพื่อนๆเลยคำนี้ อืม อร่อยอ่ะ กินอาจจะเหมือนไม่น่าอร่อยแต่จริงๆมันโคตรอร่อยเลยอ่ะ อืม อืม มาละอีกสักชิ้นหนึ่ง ไม่หมดหรอก ซ้ำนี่แหละ อืม มือเลอะเลยครับ หนึ่งกินไม่ไหวแล้ว กินได้เท่านี้จริง เอามากินยั่วแซ่บๆเมนูทางเลือกสำหรับทุกคนเลยนะครับถ้าใครที่แบบนึกถึงอาหารซีฟู้ดแล้วอยากกินอะไรแนะนำนะครับหมึกไข่นี้อร่อยจริงๆนะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องสโกชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนิงต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ